ท่าน บทเรียนนี้เราจะมาทำความเข้าใจผลิตผลโคนมตลอด value chain กันนะครับ ประเทศไทยให้ความสำคัญกับอาชีพการเลี้ยงโคนมมากว่า ห้าสิบ ปี โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพดีจากการบริโภคนม และลดการนำเข้านมและผลิตภัณฑ์นมจากต่างประเทศ นอกจากนั้นอาชีพการเลี้ยงโคนมช่วยทดแทนการปลูกพืชที่มีปัญหาทางด้านการผลิตและการตลาด ส่งเสริมให้เกษตรกรมีอาชีพที่มั่นคง ซึ่งรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการเลี้ยงโคนม โดยกำหนดให้เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งในการพัฒนาประเทศ ซึ่งกำหนดไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ตั้งแต่ฉบับที่ สี่ พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นมา จึงทำให้อาชีพการเลี้ยงโคนมมีความเจริญก้าวหน้า และได้รับความสนใจจากเกษตรกรเพิ่มมากขึ้น จากการสำรวจและรวบรวมข้อมูลจำนวนโคนม ผลิตผลน้ำนมดิบ และปริมาณการบริโภคน้ำนมดิบของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร คาดการจำนวนโคนมในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีจำนวน หกแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัว และจำนวนแม่โครีดนม สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ตัว ส่วนปริมาณผลผลิตน้ำนมมีจำนวน หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ตัน และอัตราการบริโภคนมพร้อมดื่มมี หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ตัน ซึ่งจะเห็นได้ว่าจำนวนโคนมและผลผลิตน้ำนมดิบมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พร้อมดื่มของคนไทยพบว่ามีมากกว่าปริมาณผลผลิตในประเทศ แต่เมื่อบวกกับปริมาณนมผงที่นำเข้ามาผลิตนมพร้อมดื่ม และผลิตภัณฑ์นมอื่นๆ ปีละประมาณ หนึ่งแสน ตัน จึงทำให้คนไทยมีนมพร้อมดื่มเพียงพอ แต่เนื่องจากลักษณะการบริโภคนมของคนไทยเมื่อพ้นวัยเด็กไปแล้ว คนไทยจำนวนมากไม่ค่อยนิยมดื่มนม การขยายตัวของตลาดนมพร้อมดื่มในประเทศจึงเติบโตอย่างช้าๆ ผู้ผลิตต้องพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์และทำการตลาดเพื่อจูงใจผู้บริโภคในทุกกลุ่มอายุให้มากขึ้น โคนมกันครับ ตั้งแต่การผลิต การรวบรวม การแปรรูป และการตลาด การจำหน่าย ว่ามีใครกันบ้างที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน จากการค้นหาผู้ที่เกี่ยวข้องพบว่า ในช่วงต้นน้ำ ขั้นตอนปัจจัยการผลิตจะมีผู้ทำหน้าที่คือ ผู้จัดการวัตถุดิบให้กับฟาร์มโคนม ได้แก่ เกษตรผู้ปลูกพืชอาหารสัตว์ สหกรณ์โคนม องค์การส่งเสริมกิจการโคนม กรมปศุสัตว์ ร้านค้าหรือบริษัทผู้จำหน่าย ผู้รับเหมาสร้างโรงเรือน การผลิตมีผู้ทำหน้าที่คือ ฟาร์มโคนม วิสาหกิจชุมชน เกษตรกรรายย่อยผู้เลี้ยงโคนม ในช่วงกลางน้ำ การรวบรวมมีผู้ทำหน้าที่คือ สหกรณ์ ศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบ การแปรรูปมีผู้ทำหน้าที่คือ ฟาร์มโคนม สหกรณ์ โรงงานแปรรูปน้ำนม ในช่วงปลายน้ำ การจำหน่ายแบ่งออกเป็น ตลาดบริโภคในประเทศได้แก่ ตลาดนมพาณิชย์ ตลาดนมโรงเรียน ตลาดส่งออก โคนมรายย่อยส่วนใหญ่ไม่สามารถจัดการปัจจัยการผลิตได้ด้วยตัวเอง ต้องอาศัยบริการจากผู้ผลิต ปัจจัยการผลิตดังนี้ การจัดการฟาร์ม เช่น การปรับปรุงโรงเรือนคอนกรีตจากผู้รับเหมา เครื่องมืออุปกรณ์ และพันธุ์โคจากสหกรณ์โคนม การจัดการอาหารสัตว์ ประเภท อาหารหยาบ เช่น ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง หญ้า เป็นต้น ผู้ผลิตกลุ่มนี้จะเป็นเกษตรกรรายย่อยที่มีพื้นที่ปลูกพืชอาหารสัตว์กระจายตามภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ หรือพ่อค้าคนกลาง และประเภทอาหารข้นที่เป็นอาหารเสริมจากร้านค้าจำหน่ายอาหารสัตว์ หรือผู้รวบรวม เกษตรกรบางรายใช้วิธีการผสมอาหารข้นเองแทนการซื้อ การจัดการน้ำนมดิบ เช่น แรงงานในการรีดนม เทคโนโลยีที่ช่วยลดต้นทุนการผลิตจากบริษัทผู้ผลิต อุปกรณ์ในการเก็บน้ำนมเป็นต้น สายพันธุ์โคนม เป็นขั้นตอนสำคัญในห่วงโซ่อุปทาน เพราะโคนมพันธุ์ที่ทนทานต่อการเป็นโรค จะสามารถรีดน้ำนมดิบได้ปริมาณมาก จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มในอุตสาหกรรมโคนมได้เป็นอย่างดี เกษตรกรจะซื้อพันธุ์โคนมจากแหล่งเลี้ยงโคนม ได้แก่ สหกรณ์โคนม องค์การส่งเสริมกิจการโคนม หรือฟาร์มโคนมของเกษตรกรโดยตรง หรือซื้อน้ำเชื้อเพื่อนำไปผสมเทียม พันธุ์โคนมที่เกษตรกรเลี้ยง ได้แก่ พันธุ์ขาวดำ โฮลสไตน์ฟรีเชียน พันธุ์เรดเดน พันธุ์บราวน์สวิส และพันธุ์เจอร์ซี่ เป็นสายพันธุ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศ และนำมาพัฒนาปรับปรุงให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศในเมืองไทย เช่น มีการนำมาผสมกับโคพันธุ์พื้นเมือง เพื่อให้โคนมมีสายเลือดที่ทนทานและแข็งแรงมากขึ้น แต่วิธีนี้มีผลให้โคนมมีสายเลือดแท้อ่อนลง ซึ่งข้อเสียคือ ปริมาณน้ำนมที่รีดได้จะน้อยกว่าโคนมที่มีสายเลือดแท้สูง ขั้นตอนการผลิต ผู้ผลิตคือเกษตรกรโคนม ผู้เลี้ยงวัวและรีดนมวัว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรายย่อยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีขนาดฟาร์มน้อยกว่า สิบ ตัว และประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขนาดฟาร์มระหว่าง สิบถึงยี่สิบ ตัว แหล่งเลี้ยงโคนมที่สำคัญอยู่สี่แห่งคือ บริเวณจังหวัดสระบุรี นครราชสีมา ลพบุรี บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ และบริเวณราชบุรี นครปฐม เกษตรกรในสามแหล่งแรก ส่งน้ำนมดิบเข้าโรงงานขององค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย ส่วนแหล่งสุดท้ายส่งเข้าโรงงานสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรี เนื่องจากนโยบายของภาครัฐ มุ่งเน้นการยกระดับมาตรฐานฟาร์ม และการพัฒนาคุณภาพน้ำนมดิบให้ได้มาตรฐานและปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค เกษตรกรจึงต้องปรับรูปแบบการเลี้ยง การจัดการโรงเรือน การรีดนม และตรวจคุณภาพน้ำนมดิบให้สะอาด และเป็นไปตามมาตรฐาน การให้อาหารที่ดีจะช่วยส่งผลให้น้ำนมดิบมีปริมาณและคุณภาพดีขึ้น คือ ปริมาณไขมัน ปริมาณโปรตีน ปริมาณธาตุน้ำนม ไม่รวมไขมันตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ซึ่งจะส่งผลให้ราคาซื้อสูงขึ้น การพัฒนาคุณภาพน้ำนมดิบนี้จะช่วยเชื่อมโยงการผลิตสู่ตลาดน้ำนมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นไปตามมาตรฐานที่ตลาดต้องการ เกษตรกรจะเลือกซื้อโคสาวตั้งท้องที่มีลักษณะโครงร่างและความเป็นโคนมที่ดี จะเข้ามาเป็นแม่โคนมที่ให้นมดีในฝูง จัดเตรียมโรงเรือนให้โปร่งโล่งอากาศถ่ายเทสะดวก โดยจะเลี้ยงแม่โค โคสาวจัดเรียงเป็นล็อก การกินหญ้าและอาหารข้นซึ่งผสมเอง หรือสำเร็จรูปผสมแร่ธาตุและ อี เอ็ม ปลาป่น กากเบียร์ หญ้า หรือฟาง เป็นต้น การเตรียมแม่โคนมก่อนการรีดนมให้สะอาด ไม่เครียดก่อนการรีดนม ในขั้นตอนการรีดนมวัว ซึ่งในหนึ่งวันเกษตรกรจะสามารถรีดน้ำนมได้สองครั้ง คือเช้าและบ่าย โดยเกษตรกรจะต้องรีดน้ำนมทิ้ง เพื่อตรวจสอบคุณภาพน้ำนมก่อนการรีด ฟาร์มขนาดกลางและขนาดใหญ่ มักใช้เทคโนโลยีเครื่องรีดนมเข้ามาทดแทนการใช้คนรีดนม ซึ่งทำให้ได้ปริมาณน้ำนมที่มากขึ้น หลังจากได้น้ำนมให้เทนมลงถัง กรองด้วยผ้าขาวบาง ปิดฝาถังนมให้สนิท เพื่อนำไปส่งน้ำนมดิบต่อไป โดยจะต้องรีบขนส่งน้ำนมที่รีดได้ไปยังถังรวมนมของแหล่งรวบรวมน้ำนมดิบไม่เกินสองชั่วโมง หากไม่ได้ส่งต้องมีภาชนะที่ลดอุณหภูมิน้ำนมดิบให้ไม่สูงกว่า สี่ องศาเซลเซียส และนำส่งแหล่งรวบรวมน้ำนมดิบภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตลอดช่วงชีวิตของโคนมหนึ่งตัว ใช้เวลาเลี้ยงประมาณ หกสิบแปด เดือน และกินอาหารตลอดเวลา ขณะที่การรีดน้ำนมทำได้เพียงช่วงเดียวคือ หลังจากแม่โคคลอด มีช่วงเวลารีดนม สามสิบสาม เดือน โดยคำนวณจากการท้อง สี่ รอบ อัตราการให้นมของแม่โคหนึ่งตัวในหนึ่งวัน จะให้น้ำนมอยู่ประมาณ สิบสองจุดสองสาม กิโลกรัม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆ ที่มีผลต่อการผลิตน้ำนมดิบของแม่โค ได้แก่ หนึ่ง พันธุ์โคนม การพัฒนาหรือการปรับปรุงพันธุ์จะช่วยให้ได้โคลูกผสมที่สามารถให้น้ำนมได้ดี ทนต่อโรค และสมรรถภาพทางด้านการสืบพันธุ์ที่ดีในรุ่นต่อไป สอง อายุของโค โคแก่ที่รีดนมนานเกิน สิบ เดือน จะเริ่มให้นมลดลง และผสมพันธุ์ติดยาก ดังนั้นจึงควรมีโคทดแทนในคอก และคัดโคแก่ออกหมุนเวียนไป สาม ปริมาณและคุณภาพอาหารที่โคได้รับ หากไม่เพียงพอจะทำให้ผลผลิตนมลดลง สี่ ประสิทธิภาพการสืบพันธุ์ต่ำ ทำให้ผสมไม่ติด เมื่อแม่โคไม่ให้ลูกก็จะไม่มีน้ำนม ห้า โรคเต้านมอักเสบ เกิดจากการติดเชื้ออ่อนๆ ทำให้ไม่สามารถรีดนมได้ หรือนมที่ได้มีคุณภาพต่ำ นอกจากนี้ยังมีโรคปากและเท้าเปื่อยที่เป็นโรคระบาดในฟาร์ม ดังนั้นเกษตรกรควรดูแลฟาร์มให้มีความสะอาดปลอดจากเชื้อต่างๆ และฉีดวัคซีน เกษตรกรจะต้องวางแผนการผสมพันธุ์โคนมในฝูง เพื่อให้มีจำนวนแม่โครีดนมสม่ำเสมอตลอดทั้งปี โดยคัดเลือกน้ำเชื้อพ่อพันธุ์จากกรมปศุสัตว์ หรือเอกชน หรือจากการประมูลเพื่อผสมเทียมกับแม่โคในฟาร์ม เมื่อแม่โคผสมติดและออกลูกโค หากเป็นลูกโคตัวผู้จะถูกจำหน่ายออกไปขุนเป็นโคเนื้อ หากเป็นโคตัวเมียจะกลายเป็นโคสาวทดแทนในคอก ในฟาร์มขนาดเล็กบางฟาร์มที่ไม่มีพื้นที่สำหรับโคทดแทน จะเลี้ยงลูกวัวแบบปล่อย หรือขายฝากลูกโคไว้กับสหกรณ์ และเมื่อถึงวัยเจริญพันธุ์ สหกรณ์จึงจะขายกลับให้กับเกษตรกรอีกครั้ง โคที่มีประสิทธิภาพต่ำในการสืบพันธุ์ ผสมไม่ติด และไม่สามารถให้น้ำนมได้ จะถูกคัดออกไป หรือส่งเข้าโรงฆ่าสัตว์เพื่อใช้เป็นอาหาร ในขั้นตอนการผลิตนี้ เกษตรกรจะมีต้นทุนการผลิตน้ำนมดิบเฉลี่ยกิโลกรัมละ สิบเอ็ดจุดศูนย์หก บาท ประกอบด้วย หนึ่ง ต้นทุนคงที่ ได้แก่ค่าเสื่อมโรงเรือนและอุปกรณ์ ค่าเสื่อมแม่โค ค่าเสียโอกาสที่ดิน คิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดสี่แปด ของต้นทุนการผลิตทั้งหมด สอง ต้นทุนค่าอาหาร ได้แก่ อาหารข้น อาหารหยาบ คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบจุดสอง ของต้นทุนการผลิตทั้งหมด สาม ต้นทุนค่าบริการทางด้านสัตวแพทย์ ต้นทุนค่าบริการทางด้านสัตวแพทย์ คิดเป็นร้อยละ สี่จุดสามสอง ของต้นทุนการผลิตทั้งหมด สี่ ค่าใช้สอยอื่นๆ ได้แก่ ค่าไฟฟ้า ค่าแรงงาน ค่าบริการส่งนม คิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด ของต้นทุนการผลิตทั้งหมด ธกสสามารถขยายสินเชื่อให้กับผู้ขายปัจจัยการผลิต เช่น สินเชื่อเพื่อธุรกิจจำหน่ายอาหาร ยา และน้ำเชื้อสัตว์ สินเชื่อค่าใช้จ่ายในการปลูกพืชอาหารสัตว์ หรือการขยายสินเชื่อเพื่อการผลิตให้กับเกษตรกร เพื่อเป็นต้นทุนในการบริหารจัดการฟาร์ม ทั้งการปรับปรุงโรงเรือนและเทคโนโลยีตามนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการยกระดับมาตรฐานฟาร์ม และการพัฒนาคุณภาพน้ำนมดิบ ในขั้นตอนนี้จะต้องเข้าไปปิดความเสี่ยง โดยการพัฒนาและส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ทางวิชาการในการเลี้ยง และการจัดการฟาร์มโคนม เพื่อนำไปสู่การเข้ามาตรฐาน จี เอ็ม พี เช่น การคัดเลือกและการผสมพันธุ์ การให้อาหาร การจัดการสุขาภิบาลและการป้องกันโรค ตลอดจนสนับสนุนการรวมกลุ่มเกษตรกรโคนม และการเพิ่มรายได้จากการเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ขั้นตอนการรวบรวม มีแหล่งรวบรวมน้ำนมดิบ ทำหน้าที่เชื่อมโยงการผลิตน้ำนมดิบสู่ตลาดนม สหกรณ์โคนม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด สหกรณ์ กระจายอยู่ใน สี่สิบสาม จังหวัดทั่วประเทศ โดยมีหน้าที่รวบรวมน้ำนมดิบจากสมาชิกในเครือข่ายของตนเอง เพื่อส่งขายต่อให้โรงงานแปรรูป นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งสินเชื่อทางตรง ซึ่งได้แก่ การเป็นแหล่งเงินทุนให้สมาชิกกู้เงินประเภทต่างๆ เช่น เงินกู้เพื่อเป็นทุนหมุนเวียน และลงทุนในการเลี้ยงโคนม และสินเชื่อทางอ้อม ได้แก่ การให้เครดิตในการซื้อปัจจัยการผลิตที่สำคัญหลายประการ เช่น อาหารสัตว์ โคนม และเครื่องจักรอุปกรณ์ในการผลิตเป็นต้น สอง ศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบซึ่งเป็นเอกชน เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมจะเลือกส่งนมให้ มีทั้งหมด หกสิบสาม แห่ง แทนการส่งให้สหกรณ์ เพราะเกษตรกรบางรายจะเป็นสมาชิกศูนย์รวมนมเอกชน และบางครั้งศูนย์รวบรวมนมเอกชน จะหาวิธีรวบรวมน้ำนมดิบ โดยสร้างเงื่อนไขจูงใจ เช่น การปล่อยเงินกู้ให้กับเกษตรกรแบบมีเงื่อนไข สหกรณ์หรือศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบ จะรับซื้อน้ำนมดิบที่เกษตรกรผลิตได้วันละสองรอบ คือรอบเช้าและรอบเย็น โดยน้ำนมดิบที่รับซื้อจะต้องเป็นไปตามประกาศมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เรื่องน้ำนมโคดิบ ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบคุณลักษณะทางกายภาพ เพื่อพิจารณาในเบื้องต้นว่าจะรับซื้อน้ำนมดิบหรือไม่ โดยนำตัวอย่างน้ำนมดิบใส่หลอดแก้วแล้วดูสี ชิมรส และดมกลิ่น ตรวจสอบความสะอาดและการตกค้างของฝุ่นละอองและสิ่งเจือปน ตรวจหาปริมาณจุลินทรีย์และองค์ประกอบในน้ำนมดิบ จากนั้นรวบรวมในถังนมรวมของศูนย์รวบรวมน้ำนม ซึ่งเป็นระบบทำความเย็น ระยะเวลาในการเก็บปกติไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อุณหภูมิไม่เกิน สี่ องศาเซลเซียส เพื่อป้องกันการเจริญของจุลินทรีย์ ในการส่งน้ำนมดิบไปยังโรงงานแปรรูป พาหนะที่ใช้บรรจุน้ำนมดิบ ต้องออกแบบให้รักษาอุณหภูมิของน้ำนมดิบในถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากนมของสมาชิกได้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพแล้ว สหกรณ์จะให้มารับค่าน้ำนมดิบ หลังจากที่สหกรณ์ส่งน้ำนมดิบแล้ว สิบ วัน สมาชิกจะได้รับค่าน้ำนมเพิ่มขึ้น หรือลดลงจากราคาพื้นฐาน ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของน้ำนมว่าตรงตามมาตรฐานที่สหกรณ์กำหนดหรือไม่ ซึ่งธกสสามารถเข้าไปช่วยบริหารจัดการธุรกรรมทางการเงินนี้ได้ จะเห็นได้ว่านอกจากการเป็นผู้รวบรวมน้ำนมดิบตามที่โรงงานต้องการแล้ว ยังเป็นผู้ให้สินเชื่อทั้งทางตรงและทางอ้อมกับเกษตรกรโคนม ซึ่งช่วยให้เกษตรกรฟาร์มโคนม ผลิตน้ำนมได้ปริมาณและมาตรฐานตามที่ต้องการ ในขั้นตอนนี้หากธนาคารเข้าไปสนับสนุนเงินทุน เพื่อเสริมสภาพคล่องในการรวบรวมน้ำนม ก็จะสามารถเพิ่มปริมาณน้ำนมดิบได้มากขึ้น หรือการสนับสนุนสินเชื่อซื้อเครื่องจักรอุปกรณ์ในการแปรรูป เพื่อต่อยอดจากการเป็นผู้รวบรวมไปสู่ผู้แปรรูปในท้องถิ่นได้ โดยมีเงื่อนไขตามที่ธนาคารกำหนด ทั้งในเรื่องของคุณภาพ ปริมาณ การส่งมอบ และการชำระเงิน ผู้แปรรูปคือ โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์นมแปรรูป สร้างมูลค่าเพิ่มแก่วัตถุดิบด้วยการแปรรูปน้ำนมดิบที่รับซื้อจากสมาชิก ร้อยละ เก้าสิบหก จะถูกส่งเข้าโรงงานแปรรูปเป็นนมดื่มใน เก้าสิบเอ็ด โรงงานนมทั่วประเทศ แบ่งเป็นโรงงานผลิตนม ยู เอช ที สิบเอ็ด โรงงาน โรงงานผลิตนมพาสเจอร์ไรส์ เจ็ดสิบสอง โรงงาน และผู้ผลิตเนยแข็ง แปด โรงงาน กลุ่มผู้แปรรูปแบ่งออกได้เป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆ คือ หนึ่ง สหกรณ์และองค์กรเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ซึ่งจัดตั้งเป็นโรงงานแปรรูปรองรับผลผลิตของสมาชิก เพื่อนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นม ได้แก่ นมพาสเจอร์ไรส์ นม ยู เอช ที นมเปรี้ยว โยเกิร์ต ไอศครีม เนย เป็นต้น จำหน่ายผลิตภัณฑ์นมตามระเบียบของสหกรณ์ โดยได้รับความช่วยเหลือและส่งเสริมจากภาครัฐ สอง สถาบันการศึกษา ได้แก่ โรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นมที่จะตั้งขึ้นในสถาบันการศึกษาต่างๆ มีวัตถุประสงค์หลักการศึกษาและวิจัย นอกจากนี้ยังเข้าร่วมโครงการนมโรงเรียน และมีการกระจายสินค้าไปยังแหล่งชุมชนใกล้เคียง มักจะเป็นโรงงานขนาดเล็ก และทำการผลิตเฉพาะนมพาสเจอร์ไรส์ สาม บริษัทเอกชนประกอบด้วยบริษัทขนาดเล็กและใหญ่ โดยผู้ผลิตขนาดเล็กเน้นการผลิตนมพาสเจอร์ไรส์ในโครงการนมโรงเรียนเป็นหลัก และบางรายอาจทำการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ใกล้เคียง ขณะที่ผู้ผลิตขนาดใหญ่มักทำการผลิตนมหลายชนิดและจัดจำหน่ายทั่วประเทศรวมถึงการส่งออก ผลิตได้ในประเทศประมาณร้อยละสามสิบสอง ถูกนำไปใช้ในการผลิตนมโรงเรียน โดยมีองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย หรือ อสค เป็นองค์การกลางในการบริหารจัดการนมโรงเรียน โดยเป็นแหล่งรับซื้อน้ำนมดิบจากเกษตรกร แล้วกระจายให้กับผู้แปรรูปที่ร่วมโครงการนมโรงเรียน จึงกล่าวได้ว่าโครงการนมโรงเรียนเป็นแหล่งรองรับน้ำนมดิบที่สำคัญ กระบวนการแปรรูปน้ำนมดิบ เมื่อน้ำนมดิบเข้าโรงงานจะถูกเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบคุณภาพทางด้านกายภาพ เคมี และจุลินทรีย์ หลังจากนั้นน้ำนมดิบที่ได้คุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ จะถูกเข้าไปเก็บไว้ในแท้งเพื่อลดอุณหภูมิน้ำนมดิบลงเหลือ สี่ถึงแปด องศาเซลเซียส จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการ thermization ถูกนำไปฆ่าเชื้อด้วยความร้อนเบื้องต้น และไหลเข้าสู่เครื่อง homogenize เพื่อทำให้ขนาดอนุภาคของไขมันในนมมีขนาดเล็กลง แล้วเข้าสู่ขั้นตอนการฆ่าเชื้อด้วยความร้อน แล้วบรรจุลงบรรจุภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพแล้ว จะถูกขนย้ายไปยังคลังสินค้าเพื่อรอการจำหน่ายต่อไป นมโคที่ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนจนเป็นนมพร้อมดื่ม สามารถแยกได้เป็นสามชนิดตามอุณหภูมิที่ใช้ในการฆ่าเชื้อ ได้แก่ นมพาสเจอร์ไรส์ นมสเตอริไลซ์ นม ยู เอช ที นอกจากการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มแล้ว ยังมีโรงงานแปรรูปที่แปรรูปน้ำนมดิบเป็นผลิตภัณฑ์นมอื่นๆที่สำคัญ ได้แก่ ครีม เนยสด เนยแข็ง นมเปรี้ยว ไอศกรีม นมข้น นมข้นหวาน และหางนมข้นหวาน นมผง และหางนมผง เป็นต้น นมสเตอริไลซ์ นม ยู เอช ที นอกจากการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นมพร้อมดื่มแล้ว ยังมีโรงงานแปรรูปที่แปรรูปน้ำนมดิบเป็นผลิตภัณฑ์นมอื่นๆที่สำคัญ ได้แก่ ครีม เนยสด เนยแข็ง นมเปรี้ยว ไอศกรีม นมข้น นมข้นหวาน และหางนมข้นหวาน นมผง และหางนมผง เป็นต้น ไม่เพียงพอต่อการแปรรูปในบางฤดูกาล ส่วนหนึ่งจึงมีการนำเข้านมผงขาดมันเนย และนมผงไขมันเต็มจากต่างประเทศมาทดแทน เนื่องจากนมผงขาดมันเนย เป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารนม เช่น ไอศกรีม เครื่องดื่มรสนม กาแฟ ขนมเค้ก คุกกี้ ขนมปัง เวเฟอร์ ลูกอม และอื่นๆ เพื่อการบริโภคภายในประเทศและส่งออก ซึ่งเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า แต่เนื่องจากราคานมผงต่ำกว่าราคาน้ำนมดิบในประเทศ จึงทำให้โรงงานแปรรูปนิยมใช้นมผงแทนน้ำนมดิบเพื่อลดต้นทุนการผลิต ส่งผลให้เกิดปัญหาน้ำนมดิบล้นตลาดตามมา น้ำเป็นขั้นตอนของตลาดและการจำหน่าย ซึ่งแบ่งออกเป็น ตลาดนมพร้อมดื่ม ตลาดเนยแข็ง และตลาดอื่นๆ ผ่านการจำหน่ายสองรูปแบบคือ การค้าปลีกและค้าส่งผ่านตัวแทน โดยตลาดนมพร้อมดื่มแบ่งเป็น หนึ่ง นมพาณิชย์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จำหน่ายผ่านตัวแทน ผู้ค้าส่ง ผู้ค้าปลีก โดยผลิตภัณฑ์นมโคพร้อมดื่มชนิดพาสเจอร์ไรส์มีอัตราเติบโตสูงสุด เนื่องมาจากจุดเด่นเรื่องความสดใหม่ รวมถึงรสชาติ กลิ่น และคุณค่าทางอาหาร และส่วนหนึ่งส่งออกไปต่างประเทศ สอง นมโรงเรียน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นโครงการของภาครัฐที่ต้องใช้น้ำนมดิบในการผลิตสำหรับเป็นอาหารเสริมในโรงเรียน จึงถือว่าตลาดนมโรงเรียนเป็นตลาดสำคัญต่อการเติบโตในการเลี้ยงโคนมของเกษตรกรไทย ส่งออกมีแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรูปแบบการนำเข้าผลิตภัณฑ์นมจากต่างประเทศ เพื่อนำมาใช้ผลิตผลิตภัณฑ์นมประเภทอื่นๆ แล้วส่งออกเป็นสินค้าส่งออก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นครีม หรือนมผงในรูปของเหลว หรือข้นเติมน้ำตาล เนยที่ได้จากนม นมผงขาดมันเนย นมข้นหวาน นมเปรี้ยว โยเกิร์ต ตลาดส่งออกได้แก่ กัมพูชา สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ สปป.ลาว และเมียนมา เป็นต้น เมื่อโมเดลของการเพิ่มมูลค่าโคนม สามารถขับเคลื่อนจากโครงการนำร่อง และสามารถเติบโตบนสมดุลของผลลัพธ์ มีความเข้มแข็ง เกื้อกูล และเป็นธรรมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนในกระบวนการ value chain ก็สามารถนำต้นแบบการปฏิบัติที่ดีนี้ไปขยายผลต่อไป และทั้งหมดนั้นก็คือห่วงโซ่คุณค่าสินค้าเกษตร ประเภทโคนม หวังว่าจะเป็นแนวทางในการวิเคราะห์การให้สินเชื่อตลอดห่วงโซ่โคนมอย่างมีประสิทธิภาพกันต่อไป หลังจาก